วันนี้นะคะจะมารีวิวเครื่องชงกาแฟเอสเปรสโซ่ที่เป็นแบบ แคปซูลนะคะ ของยี่ห้อ Oggi MC2 นะคะ เริ่มแรก ใส่แคปซูลลงไป ปิดให้แน่นสนิทนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป ที่เครื่องนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็แก้วรองนะคะ แล้วก็เตรียมได้เลยค่ะ กดเลย ข้างหลังนี้เราใส่น้ำให้เต็มแล้วนะคะ เห็นไหมคะ น้ำต้องเต็มแบบนี้นะคะ รอสักพักหนึ่งนะคะ รอสักพักหนึ่งให้เครื่องเขาได้ทำงานภายในก่อนนะคะ แล้วเราจะได้หม่ำกันแล้วค่ะ เสียงมาแล้วค่ะ เสียงออกแล้วนะคะ ออกมาแล้วค่ะ อันนี้เราใส่ชาเขียวนะคะ เป็นแคปซูลของชาเขียวนะคะ สีออกมาแล้วค่ะ ว้าว ให้เครื่องทำงานก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันภายในแก้วนี้นะคะ นี่นะคะ ก็สีก็จะออกมาเป็นชาเขียวแบบนี้นะคะ อันนี้คือรับประทานได้นะคะ อันนี้ เดี๋ยวเรา จะเติมอะไรใส่ลงไปอีกก็แล้วแต่เรานะคะสำหรับวันนี้จบการรีวิวเครื่องชงกาแฟ แบบนี้แล้วนะคะ ชงได้แม้กระทั่ง ชาเขียวหรือว่าชาเย็นก็ได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ ติดตามที่ช่อง Pure Minimal Channel แห่งนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งกิ้งๆก็ได้นะคะ บ๊ายบาย อันนี้การทำชาเขียวเย็นนะคะ ใส่น้ำแข็งไปแล้ว แล้วเราก็เทชาเขียวลงไป จากชาเขียวร้อนๆเมื่อกี้นี้นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูก็คือชาเขียวเย็นนะคะ เย็นชื่นใจ ว้าว สวยงามตามท้องเรื่อง ไปชิมกัน